วันนี้เราก็มาอยู่กับรถแห่ทองประสงค์จากจังหวัดเชียงราย คุณพี่คะ รถคันนี้มี option อะไรบ้างคะ
โอ้คันนี้ก็ถือว่าเป็น option ที่ใหญ่มากครับผมเราทำคันเล็กให้ทำงานคันใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเวทีทางด้านเครื่องเสียงทางด้านตู้หมุนครบจบในตัวเดียวเลยคันนี้ครับผมสำหรับคันนี้คันนี้ก็รถแห่มาได้ไกลพอสมควรมาแต่จังหวัดอะไรได้ใช่ปะ
เชียงราย
โอ้โหยอดไปเจชบาทีนี้ก็จะมาสอนเจชบาใช้งานรถแห่รถแห่นี้มีประตูละอย่างเจชบาเช่นหนึ่งในประตูนี้
นี่คือประตูอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นประตูเครื่องปั่นเจชบารถแห่จะมีเครื่องปั่นทุกคัน
เออ
คันนี้เราใส่ให้เครื่องปั่น สิบสาม เค ครับนี่ สิบสาม เค เพราะว่าเบสแค่หน้าหกหลังหกอย่างนี้เครื่องปั่น สิบสาม เค เดนโยตัวนี้ต่อมาเจชบาห้องนี้อีกห้องหนึ่งในห้องเล็กห้องนี้แต่มีความสำคัญพิเศษมากสำหรับรถแห่มากมาชมกันคืออะไร
เขาเรียกห้องอะไรคะ
นี่ห้อง power นี่ห้อง power ของเรา power เราก็จัดไปสี่รุ่นของเราเองครับส่วนที่เหลือลูกค้าเอามานี่ power แล้วก็มี เอ ดี เก้าศูนย์สอง ตัวนี้ขับเบสฝั่งละสามดอกหน้าหลังใช้สองแท่นตัวนี้ก็เสียงกลางเจชบาเสียงกลางหน้าหลังเสียงกลางทำไมถึงใช้หลายแท่นเพราะว่าเสียงกลางนี้เป็นระบบสี่ทางมี mid low มี mid มี high ครบสำหรับเสียงกลางนี้พร้อมด้วยเจชบามีกลางข้างด้วย power เลยใช้เยอะสำหรับตัวนี้หลังจากเราดู power แล้วเจชบาอีกหนึ่งจุดที่เราทำก่อนที่เปิดเวทีทุกครั้งเจชบาต้องหมุนตีนเป็ดลงก่อนตีนเป็ดแล้วก็มีสามจุดนี่คือตีนเป็ดย้ำเลยนะเจชบาต้องก่อนเปิดเวทีทุกครั้งเพราะว่าเวลาเราเปิดเวทีน้ำหนักมันจะเทนี่ทำให้รถเราเอียงหมุนตึงเลยใช่ไหมเวลาหมุนเนี่ยเราต้องหมุนหมุนให้ตึงเลยหมุนให้ตึงเลยเพื่อเราน้ำหนักรถเวลาเราเทเวทีลงมาฝั่งนี้ก็มีเนี่ยเปิดประตูได้ออกนี่ฝั่งนี้ก็มีตีนเป็ดเห็นไหมครับนี่ฝั่งนี้ก็มีนี่ตีนเป็ดแล้วก็มีอยู่สามจุดสลับรับน้ำหนักนี่ผมหมุนตีนเป็ดเสร็จแล้วเราก็สามารถ control เวทีเราได้เลยมาเจชบาการทำงานของเราก็ control ด้วยรีโมทตัวเดียวรถทั้งคันเพราะว่าทั้งคันเราเป็นระบบไฮดรอลิกทั้งหมดมาแล้วเปิดประตูบนก่อนนะเจชบาประตูบนก่อนนี่นี่ครับใช้ไฮดรอลิกตัวเดียวนี่เปิดขึ้นเลยนี่ครับเปิดขึ้นเลยต่อเจชบาออกปุ๊บเราก็จะมีไฟพาติดมาด้วยเพื่อเพิ่มความสวยของรถเปิดตัวนี้แล้วก็ตัวล่างก็ลงมา
ตัวนี้รับน้ำหนักได้เยอะไหมคะ
โอ้เยอะพอสมควรครับร้อยสองร้อยโลเลยเจชบาขึ้นเต้นได้สบายตัวเนี้ยนี่เวทีโอเคแล้วทีนี้จากเวทีเสร็จกลางเวทีเสร็จได้ปะต่อไปครับที่เด็ดคันนี้คือตู้หมุนนี่เวลาเรากลางเวทีเสร็จแล้วปุ๊บเครื่องเสียงเราไปหน้าหลังยังไม่พอเราต้องมีการหมุนตู้เข้ามาอีกนี่นี่คือฟังก์ชันการใช้งานเราสำหรับเจชบาเจชบาลองขึ้นมายืนดูว่ารับหนักเจชบาไหวไหมเราทดสอบขึ้นมาดูหน่อยเนี่ยแล้วก็ฝั่งนี้เจชบาจะเป็นอุปกรณ์พวกประตูทางขึ้นประตูทางขึ้นเราทำอะไรบ้างดึงเห็นไหมจุดสวิตช์ power ของเราเราสามารถเข้าถึง power ได้ทุกจุดจุดนี้สำคัญมากเลยเพราะว่า power เวลาเราแห่ไปอาจจะมีปัญหานิดน้อยก็สามารถเข้าดูได้แล้วก็หนึ่งจุดจุดระบายความร้อนเวลาเจอความร้อนหนักๆเนี่ยไม่ใช่บาเวลาเครื่องปั่นร้อนมีอุณหภูมิหนักหรืออากาศภายนอกมันร้อนเราก็สามารถนี่เปิดตัวนี้ช่วยได้เวลาเราจอดเล่นเพราะว่าเวลาจอดเล่นถือว่าเล่นนานแห่แค่สองสามชั่วโมงในบาร์จะจอดเล่นอาจจะสี่ห้าชั่วโมงได้ครับเสร็จปุ๊บอ่ะปะขึ้นเวทีกัน
อันนี้บ่หักแน่บอก
มาหักมาหักมาเลยมาเลย นี่เห็นไหมเจ๊ชบามันสามารถรองรับน้ำหนักเจ๊ชบาได้เลยสำหรับตัวนี้
จริงไหมคะเนี่ย
จริงครับผม คือจุดไปครับมันมันยากนะเจ๊ชบาคันเล็กแต่เราต้องการฟังก์ชันเวทีที่ใหญ่มากขึ้นเห็นไหมแดนเซอร์ก็สามารถเดาทุกรูปแบบ
เออ
เออดีมากดีมากเลย
ได้ค่ะได้ได้
ได้ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้เลย
ไฟพาก็อยู่นั้นพอดีถือว่าโอ้โหแสงสีสันถือว่าสุดยอดมากนี่แหละที่ผมว่าเจ๊ชบามันออกแบบยากสำหรับรถแห่ขนาดเล็กเพราะว่าพื้นที่ข้างบนเห็นไหมเนี่ย
โอ้ ดีมาก
ต้องมีกองสดต้องเล่นสดเหมือนรถสิบล้อสิบสองล้อหกล้อที่เราทำอยู่นั่นเลย นักดนตรี
อืม
นักร้องเท่ากันแต่รถแห่คันเล็กลงนี่แหละคือโจทย์หลักในการทำรถแห่ยากมากขึ้นของเรา ในคันนี้ก็มีฝ้านะเจ๊บายฝ้าเนี่ยเราก็มีหลายราคาอย่างลูกค้าที่งบไปถึงแล้วก็ใช้ฝ้ามานี้แต่ลูกค้าที่งบถึงแล้วก็สามารถใช้ฝ้าที่มีลวดลายได้มีหลายราคาสำหรับงานรถทางของเราป่าที่นี้เราจะพาไปชมลวดลายด้านข้างก่อนว่าเป็นยังไงมาไงเราดีไซน์เป็นยังไงสีรถเป็นยังไงไปชมกัน
โอเคค่ะ
ในเชบาว่าเป็นฟังก์ชันตู้หมุนใช่ไหมคันนี้เป็นพวกวงเดือนใช่ไหมเพราะว่าพื้นที่ของมันไม่ใหญ่เท่าไหร่พื้นที่จำกัดมากในการรถแห่เพราะว่าเราต้องคำนึงเรื่องความหนักคำนึงเรื่องความยาวครับผมสำหรับตัวนี้เราใช้หมุนแบบระบบไฮดรอลิกนะเจ๊บาครับไม่ว่าเป็นการด้านข้างรถเจ๊บาไหมการออกแบบรถไหมครับรูปลักษณ์สีครับเราก็เป็นสีมุกทุกอย่างนะเจ๊บาเขียวก็เป็นเขียวมุกเจ๊บาครับผมครับถือว่าสวยมากสำหรับคันนี้แล้วก็พิเศษเลยคันนี้เจ๊บารูปลักษณ์การโป่งครับนี่มีทุกมิติไม่ว่าเป็นเหลี่ยมเป็นโค้งครับสำหรับคันนี้ด้านหน้าก็มีการ
โค้งโค้งนี่เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
อันโค้งนี่เขาเรียกว่ากระจกได้บาเพราะเวลาเราขับรถเห็นไหมขับรถตรงนั้นเราจะมองไม่เห็นข้างหลังใช่ไหมเราต้องมีงวงช้างมาด้วยเพื่อให้คนขับรถมองตรงนี้เห็นกระจกหลังเห็นไหมเพราะว่ากระจกหลังตรงเนี้ยเรามองไม่เห็นนะครับเราต้องมีกระจกนั้นเสริมมาเพื่อให้มองเห็นครับ แล้วก็มีการดีไซน์ใช่ไหมเห็นไหมหน้ารถเห็นไหมครับเรามาแชร์รถไหมครับนะเราดีไซน์ไปทั้งหมดเลยไม่ว่าเป็นทางด้านตาไฟนะใช่ไหมถือว่าแหลมเลยใช่ไหมคันนี้
อ๋อ สวยมากค่ะ
ไม่ว่าเป็นข้างบนเห็นไหมใช่ไหมข้างบนครับแล้วก็ทำการดีไซน์ไปทั้งหมด ให้เข้ารถให้ได้และที่สำคัญเนี่ยบาความสูงของรถเราพยายามบีบบีบความสูงให้ได้ต่ำที่สุดเพื่อจะได้เดินทางได้สะดวกสบายเวลาไปทางไกลสำหรับคันนี้ข้างหน้าก็ยังมีไฟพายที่บ้านมีไฟพายอีกทั้งหมดสามดวงตรงนี้เพื่อสำหรับคนเต้นหน้ารถมีความมันมากขึ้นสำหรับตรงนี้ใช่ไหมก็เป็นหนึ่งคันที่เราจัดเต็มสำหรับฟังก์ชันนะใช่ไหมว่าเป็นตู้หมุนเวทีหลายสิ่งหลายอย่างครับแต่งหน้าแต่งหมวกทั้งงานสีครบจบในคันเดียวใช่ไหมสำหรับรถแห่คันนี้
สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถแห่แบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้ที่บริษัทเอกซาวด์หรือคุณพี่เอกถามได้เลยค่ะว่าต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ หรืออยากได้แบบไหนสำหรับวันนี้น้องชบาและคุณพี่เอกซาวด์ว้าวแล้วก็ไป
จะกี่วัดดีจะไปก็บอกว่าได้หามเกิน